อ่า
Melde,
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
Och geva noll vampyr.
สวัสดีครับ
สวัสดีวันนี้เราอยู่ในเกม
เมจิกา
Devil May Cry
ไม่ใช่
อ้าว
คายพ่อมึงอะ
เอ๊ะนี่ไงดันเต้ไม่ใช่เหรอเนี่ยเวอร์ชันผมดำ
ครับ โอเคครับคุณซี
Monster.
เหี้ยคุณ
ไอสัตว์เงิบ
ไอ้สัตว์กลับไปดูแล้วเขินนี่อ่ะ
คือเกมนี้เราเคยเล่นกันแล้วครับ แต่ว่าด้วยด้วยความที่ว่าตอนนั้นผมเล่นในโน้ตบุ๊กแล้วมันกระตุกมากผมไม่สามารถลงได้เราก็เลย
เออ
re-project กันเลยทีเดียว
เราก็เลยก็เล่นใหม่
เล่นใหม่ไง
เอ้ยแป๊บนึงนะ
อะไร
เมื่อย
เมื่อยพ่อมึงสิมาได้แล้ว ก็เกมนี้นะครับเป็นเกมที่มีเวททั้งหมดแปดชนิดครับให้เราเลือกผสมกัน แล้วก็ไปกดคุยกับมันทำไมวะ
เหี้ย
ไม่อยากคุยด้วยหรอกพวกกระจอก
เอ้ยนี่มันแกนดาฟหมวกเหมือนแกนดาฟเลย
นะครับ
ไอ้นี่มันเป็นคนจีนนะเว้ยเนี่ย
รู้ได้ไง
ดูชื่อมันเนี่ยเมื่อกี้ชื่อเจ๊ก
แล้วแต่มึงอะ เขาให้เราลงไปใช่ไหม
นั่นแหละเขาหันจอไปทางนู้นก็ไปทางนู้นน่ะ
คือตอนแรกเรายังไม่มีเฮียอะไรเลยครับ จนเราต้องวิ่งไปเรื่อยๆฮะ
ใช่
ตามเนื้อเรื่องมัน
อ่า
แล้วจุดพลุหาพ่อมึง
ลูกโป่งเซอร์ไพรส์
โคตรตื่นเต้นเลยเนี่ย
ไอ้นี่ชื่อช่ำอะ
คนเชี่ยอะไรชื่อช่าง
<laughs> นี่มึงดูชื่อเนี่ย S S A M S โอ้ต้องช่ำด้วย
ชัมส์
โอ้ชื่อโคตรเท่เลย
ถ้าเป็นปินปินอ่านไม่ออกเพราะอะไร
เขาเป็นโง่
โอเค
ไอ้นี่ชื่อป๊อปเว้ย
ป๊อป
ที่อยู่ในฮอร์โมน
แล้วทำไมคนนี้เขาดูเฮ้ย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 
<laughs> เหี้ยอะไรวะ เอ้ย
เอ้า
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 ไอ้ไรวะ
อย่างนี้เลย
อย่างนี้เลยบอก
สบายดีไหมข้างล่าง
สบายพี่มึงเหรอ
เหี้ย
ยังไม่ได้สำนึกผิดอะไรเลย
เหี้ยทำกูรัวเอาแล้วมึงปิดทางเข้าเลยเนี่ยนะ
โอ้ โอ้
What the fuck ไอ้เหี้ย save word is banana
เซฟ เหมือนจะมี keyword ครับ banana คืออะไรวะ จำไว้ด้วย
Magicka is a game where you can โอ้ช่างแม่ง
มึงควรจะกดข้ามตั้งนานแล้ว เพราะกูรีบ
เอ
เยสได้เวท
ไลฟ์
ได้เวทมาแล้วฮิว ใช้ไงวะ
ไอที่ได้มาเมื่อกี้คือเอาไว้ขึ้นลงตึกนะฮะ
อ๋อ
นั่นลิฟต์
ฮะ
นั่นลิฟต์
อ๋อ โอเคโอเค
อ่า กด shift คลิกซ้ายตีโอเคตีอันนี้ อือ
เล่นยากว่ะจำไม่ได้เล่นไงเนี่ย
เนี่ยมันมี tutorial อยู่ด้านล่างอันนี้ earth
เออ ยิงก็ไม่โดนควายดูกูนี่
ลองยิงอยู่ ไอ้เจ๊
ย โอ้เพื่อนรัก
ทำไมทำกับฉันอย่างนี้เอาเราไม่เกิด
ไม่น่าอายุสั้นเลย
เราไม่เกิด
อันนี้กดอะไรวะ F
มันบอกให้จุดไฟตรงนั้นนะ
แย่ นี่ป่ะ เอสเค
เออ
กูฉลาดจังวะ
เฮ้ โถ่ย เย้เก้เกิดแล้ว
อันนี้ต้อง D F แล้วก็อูจบละ
เอาเหี้ย
แย่งกันยิงไป โอ้แต่เมื่อกี้ห้าพันกว่าเลยเฮีย
บล็อกทาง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 กูกด S ทำไมวะ
โง่ไง นี่ต้องช็อต
ช็อต
เอ้ยไม่ใช่ช็อตกูสิเพื่อนใจเย็นๆนะ
ไอ้ตรงนี้มีรูด้วยกาย
ต้องฮิว เข้าไม่ได้เพื่อนมันมาทางนี้ไอ้สัตว์
มันไม่มีเวทแบบกดแล้วตัวเล็กอ่ะ
แล้วแต่ซี ไปไงเนี่ยอ๋อก็เดินผ่านได้เลยนี่หว่า เขาบอกว่าถ้าตัวเปียกห้ามใช้สายฟ้าให้ทำให้ตัวแห้งด้วยการเอาไฟเผาตัวเอง
อ่าอย่างงี้ นี่รู้สึกมันช็อตสองฝั่งปะ
ไงล่ะ
เย่ นี่มันโอ้โหการประสานอ่ะ
อันนี้อะไรวะเนี่ย
มันเป็นเหมือนเลเซอร์
อันนึงกูขยับตัวก่อน
นี่อย่างงี้
อ้าวกูยังอ่านอยู่เลยยังอ่านไม่เสร็จเลยคุย
อ่านแป๊บเดียวเสร็จแล้ว
มึง มึงนี่รีบ นี่อะไรอีกโอ้เยอะ น้ำแข็ง
เฮ้ยกายเนี่ยเพกาว
อะไรเหรอ
ผม
มุมโอเคไอสัตว์กูเกือบไม่เข้าใจ แล้วแต่เพื่อนเลย
เอสเฮ้ยเฮ้ยอย่าหันมาทางนี้ดิโอ้ตัวเปียกตัวเปียก เฮ้ยรอด้ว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 ย
มึงต้องทำให้ตัวแห้งก่อน
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย เกือบตกน้ำ
หันผิดด้านบ้าเอ้ย
water
Water Q โคตรเป็นหน่วยดับเพลิงเลยสัตว์
ไปเปิดทางเพื่อนเราจะวิ่งตามไปด้วยใจมุ่งมั่นและจิตศรัทธา
เอ้ยอันนี้เวทมีเวทให้หยิบ
เก็บไม่ได้
แม่งดูโง่ๆนะกูกับมึงแบบวิ่งติดกัน
อ๋อ achievement เอ เอส เอฟ
A S F แล้วก็
เปปา ยิงเอ
That's right
รอด เฮ้ย
เอา
กายฆ่ามันกายเราจะยืนกดเย็นอยู่ตรงนี้อีกนาน
กูเหรอ
ดีมากเพื่อนอย่างนั้นอย่างนั้น
ทำไมมึงไม่ช่วยกูเลยวะ
กูเดินไปเดี๋ยวติดมึงไงเดี๋ยวมึงตายเนี่ย เข้าไปเดี๋ยวมึงยิงกูกูตาย แหม
ไงกูโคตรโหดเลยปะ
เฮ้ยทางสะดวกแล้วกายทางสะดวกเอ้ย
ยังยังมีอีกตัวหนึ่ง เห็นไหมดูกูยิง <laughs> กูยิงติดเสา
มึงบังเพื่อนกูมึงบังเพื่อนกู
ใจเย็นๆเพื่อนเดี๋ยวโดนหัวกูเนี่ย
ไอ้
ตรงนี้สามารถยิงมันได้ใจเย็ดๆแป๊บนึงนะมันต้องผสมอะไรแล้ววะ
อยากกดอ่ะ ก็ยิงเลเซอร์ไปไม่ได้อ่ะ
เอาเปิดดิเปิดเปิดเปิด
ไอ้หินหินหินมันทะลุเหรอ
เปิดเปิดเปิดคานเปิดคานเร็ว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 
อ่ะเปิด จิ๊บ เฮ้ย
<laughs> กูตา
เฮ้ยมันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้ว
กูกูตาเขเพื่อน
เฮ้ยแล้วมันไม่วิ่งมาต่ออ่ะ
มันยิงสู้ได้ไงมันจะมาทำไมวะ
เออกูยืนมอง
ตายไปซะเจ้าโง่ กระจอกไอสัตว์
เหมือนไอ้เวทเขียวๆมันมีไว้ฮิวใช่ไหม
ใช่ มีไว้ฮิวต้องฮิวกับเวทเขียวน่ะ
อ๋อ
ได้อะไรเนี่ย skill โล่
นี่มันแก๊งที่อเวนเจอร์สังกัดอยู่
อะไรวะ
หน่วยชิล
โอ้ยกูไม่ดูกูไม่เข้าใจอ่ะขอโทษ
ดูจริงเหรอเนี่ย
ดูดูดูลืมไปโอ้ยเย้ยเย้ยอะไรอันนี้อะไร
เดี๋ยวอะไรวะเมื่อกี้กด S E แล้วคลิกขวา
ทดทดลองเหยียบโอ้
อืม
<laughs>
<laughs>
อู้หู
มันหายไปแล้วแล้วกูไปไหนต่อเนี่ย
ขึ้นไปดิ
ขึ้นไปไหนเนี่ย
เร็วกูจะ กูจะได้เกิดแล้วโอ้ คนโง่นี่มันโคตรโง่มาก
เจะติดติด อ๋อทางนี้
ชีวิตมึงนี่โง่ได้อีกอ้าวแล้วขึ้นมาคนเดียวแล้วกูล่ะ
เกิด
Wow! Ni rätt!
ว้าว
กูก็ไม่เกิด
Tittar nere Fritza,
โคตรน่า เศร้า
ni vet,
คนลงไปดูอ้าว
vissa tittar.
เอาช่างแม่งเถอะกดข้ามไม่ได้ด้วย
G G ni missar. Anywho, sen
เออได้ละ
ได้ละ
Propfelnight, det var
อ๋อ achievement นั่นล็อกเต็มเลย
เยสแค่กูเกิดใหม่อีกครั้ง
โอ้จากดิน
มึงไม่ต้องมาทำดี
นี่ไงกูช่วยกูช่วยเอา เอาแล้วเข้าไปคนเดียวอีกคนนึงไม่เข้าก็ตามไปได้เนาะ
ก็ได้ดิสัตว์มึงจะให้มันเข้าไปแชร์อยู่ตรงนั้นหรือไงสกรีนต้องตามกัน
เหมือนในนั่นดิ Ghost Recon เนี่ยที่แบบวิ่งไปรอครับเนี่ย
แล้วแต่ซี
ตรงนี้เปิดได้ปะ
เปิดได้ฮะอะไรเนี่ย look
ลูก พีทีวี
look pretty weak แปลว่าต้องโอ้ยขอโทษเพื่อนแปลว่าต้องพังได้
อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยช่วยมันช่วยมันก่อนช่วยมันก่อนช่วยมันก่อน
เอออย่างนั้นเพื่อน interact ได้อะไร
เออ
ได้อะไรวะ
มึงไฟไหม้มึงไฟไหม้มึง
ไอสัตว์เกือบโดนฆ่าตายแล้ว
นั่นอะไรอ่ะที่อยู่กับพื้นอ่ะ
คาถากูไง
หยิบเอา
อุ้ย ดาบตาวอ
มา
เฮ้ยซีมาลองฟันกับดาบอันนี้ก่อนแป๊บนึงขอลองหน่อยว่ามันจะฮิวไหมเนี่ย
อ่ะ อ่ะอันเดียวอุ้ยฮิว
ฮิวว่ะ
ฮิวเท่ไอ้ยกดไงวะ
กด shift shift คลิกซ้ายมันจะใส่อาวุธ
อ๋อ แล้วก็ฟันเย้เก้
เย็ดเคฟันยังไงก็ไม่เจ็บ
กูจะ แกลองเหยียบดิ
ก็ตายไหม เย็ดเค
เอ๊ะ
กดไงวะอันเนี้ยไอที่วางพื้นอะ
กดไอ้นั่นน่ะ E W อ่ะแล้วคลิกขวา อ่ะแล้วเราก็ไปเหยียบโอ้โห โอ้โห โอ้โหสนุกสนุกสนุก
อ๋อ เออก็หนุกดีอะ อุ้ย
ตกบันได
<laughs> ตกบันไดเกมมิ่ง
อุ้ยมันตกตกบันไดด้วย
อุ้ยอันนี้เจ็บ
อุ้ย
อ๋อคืออะไรก็ตามที่ผสมกับ
เฮ้ยแล้ว
E ก็จะออกมาเป็นเม็ดเม็ดสินะ
น่าจะเป็นอย่างนั้น เฮ้ยเดี๋ยวเราไฟติดไฟติด
อู้
เอ้ย ไม่ใช่ว่ะมันเหมือนจะแบบจะออกมาเป็นกำกลมรอบๆเปล่าวะ
เทปะ
อ่ะ อุ้ย
นี่ไงเทป่ะกดชิปคลิกขวาเนี่ย
ขวานะ
จะเป็นรอบตัวแต่ถ้าลองเป็นวงกลม เยสเคประสานเสียง
ระวัง โอ้โห
<laughs>
เยสสวยว่ะกายกายมาเหยียบใหม่ดิ
เลือดเต็มไปเหอะไอสัตว์ถ้า
Hmm.
เล่นอย่างนี้
And with a trooper can travel the bra.
ม้าตายอ่ะชุบม้าดิ
กายมาเหยียบใหม่ดิ
เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่ นั่น กูหายไปเลยฮะ
ไอ้เหี้ย
กูยังไม่ตายเว้ยเพื่อน
เฮ้ยกูฮิวให้ฮิวให้
หิวให้โดนกูดิให้โดนกูดิ
เย <laughs> มันเลงยากมันเลงยาก
ไปไปไป
เฮ้ยตัวเวียงเปียกอยู่เลยอะ กดแล้วไฟใช่ป่ะโอเคโอ้ยโอ้ยโอ้ยอันนี้ไม่เอา
เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ย
อ้าว
อ้าวแล้วทำไมไม่ฮิวอ่ะ
นั่นดิ
ทำไมดิเออฮิวไปแล้ว
อยู่แรงสัตว์อันนี้
กายคิดเหมือนกูปะ
ไม่อันนี้คือเราเคยเล่นแล้วเพื่อนไม่ต้องแอป
จริงปะ ไม่เอาไม่ไปให้เกียรติ
ไปเหอะมีของนะ
ตรงนั้นมันมีอะไร
<laughs> เพื่อนรัก
ไป
มึงคิดจะช่วยกูบ้างไหม
<laughs> แล้วลงไปยังไงแล้วจะทำไงอ่ะ
แม่ Why you leave me alone
เดี๋ยวนะเรา
มึงต้องเดินไปดิ จำได้มันมีวิไอ้ท่าชุบชีวิตอะแต่กูจำไม่ได้ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเป็นเหมือนกู <laughs> เออรู้สึกมีหนังสือชุบชีวิตอะเนี่ยที่จะไปเอานี่แหละ
ต้องได้หนังสือก่อนปะ แน่ใจ
นั่นอะ เชอร์ล็อกโฮมเก็บเก็บเลย
ใช่ป่าวะ
เกรซมันคือ
ไม่ใช่
spell อะไรอีกไอสัตว์งง
กรีดที่ แบบเอาไว้ไว้ส่งเสียงร้อง
What the fuck อันนั้นกรีด
เนี่ย
แล้วมึงจะ
เอาแล้วกลับแล้วกลับไง
กลับก็ทางเดิม
โอเค
สู้ๆเพื่อน
เดี๋ยวแล้วไอ้นี่ไม่อยากเดินผ่านเลยอะหน้าตาไม่ไม่ไม่พึงประสงค์ให้เดินผ่านเลย
อะไรวะ
อ๋อได้นี่ว่ะ
เอา โหควันแค่นี้มึงก็ระแวงเนาะ
แล้วมันมีไว้ทำไมวะ
ก็มันก็คือตอนแรกที่มึงไล่เวทเล่นๆน่ะนั่นแหละมันมาจากเวทมึงเอง
อ๋อ
ตายแล้ว
จิบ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 แป๊บนึงนะเพื่อนเรากำลังหาทางเรียกนายกลับมา
เล่น เล่นไอสเก็ตบ่นี่ ไม่ต้องไปถึงเซ็นทรัลเวิลด์ แล้วกูล่ะ
เดี๋ยวก็โผล่มา
เฮ้ยข้างบนมีหนังสืออ่ะ
เออวะเราจะขึ้นไปไงวะ
คือ นั่นดิ มันเหมือน
เอาแล้วเอ้ยแล้วแล้วเดินไม่ได้
เดินไปดิเดินตรงไป
กดเดินไม่ได้
อะไรเดินไม่ได้งง
ค้างอ่ะ มันเดินไม่ได้มันติดอะไรอย่าง
ติดอะไรวะกูเห็นตัวมึงเดินอยู่นะ
เดินเหรอ
เดิน
ตอนนี้กูอยู่ตรงเห็ดแล้วใช่ปะ
ใช่เห็น
เออกูค้าง
ควย
ตอนนี้กูกูยังอยู่ฝั่งนี้อยู่เลยเนี่ย
มึงเดินลงน้ำไปดิหรือไม่ก็ใช้เวทฆ่าตัวตายเลย
โอเค
ใช้เวทฆ่าตัวตายดีกว่าง่ายกว่า
ค้างฆ่าตัวตาย
ไฟ อุ้ยตัวโอเคหลุดออกมาแล้วสัตว์บั๊กยังโหดหาร้าย
อ๋อมาแล้วออก เหี้ย อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้ว แล้วจะฆ่าตัวตายทำไมวะก็หลุดออกมาแล้วนี่
หาทางอุ้ยจะอ่ะอ่ะอ่ะอุ้ยรอดรอด
โอ้ ตายแล้ว มีใครมีใครคิดจะเดินผ่านด้วยวิธีของมึงบ้างไหม
checkpoint เฮ้ยมันเป็นการเรียนรู้แบบใหม่เว้ย live and learn อะไรอย่างเงี้ย
โอเคเท่กูเกิดแล้วเพื่อนนี่อะไรเนี่ย
มีคนปกติเอาข้ามแบบกูปะล่ะ
ไม่มีหรอกเขาปกติไงแต่มึง
เออ อ๋อกูเทพไง ไม่ต้องไล่เวทใส่กูกูวิ่งมาแล้ว
มึงมัน กูไม่ได้จะไล่ใส่มึงจะไล่ใส่ป้ายนั้นจะดูว่ามันทำอะไรได้ไหม
จึ๊บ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 
Elle ne beta visi.
เอ
Jirapi kellerati.
สวัสดีนายดูเหมือนไม่ไม่อ่านแม่งเหรอ
Wadakapa lesumi.
เหมือนเป็นนักเวทเลยนะ
เออ
เย็ดชั้นทีเขาบอก
กายเอาสองตัวขวาไปโกตัวซ้าย อุ้ยไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้เดี๋ยวเดี๋ยวไฟไหม้ไฟไหม้
เฮ้ยเฮ้ย
อะไร
เพื่อนมันมันตีป้า
เออตายละ อ่ะหิวปลาด้วยอ่ะ
กูออกไม่ได้เนี่ยโคตรน่าเซ็ง
แล้วตัวมึงก็ติดไฟอยู่
ไงกูดับไฟได้
แล้วมึงจะออกไง เย้เช่ การออกแบบหิวได้
แล้วนี่อะไรรอบตัวกูวะเขียวๆมึงเห็นเหมือนกูปะ
มันเป็นเหมือนเป็นโล่ป่ะ
เออใช่ปะ
น่าจะเป็นโล่อะ
แล้วกูฮิวตัวเองไม่ได้เลยเนี่ยควย
เออใช่เป็นโล่ มันเป็นโล่เหมือนเป็นโล่กันสีเขียวอะ
ใช่เหรอ
รอรอแถบแถบข้างล่างหมดเลย
Spanken. Na, jibara.
แถบข้างล่างหมดเดี๋ยวก็ฮิวได้
Na.
โอ้โคตรน่าเศร้าเซ็งอ๋อเหมือนเอาไว้ทำการท่านั้นๆใช่ไหม
เออใช่
อ๋อเวลาพีพีก็จำเป็นใช่นะ
อืม อุ้ยจะอุ้ย
ผิดเวทผิดเวทขอโทษ
เฮ้ยมันเผาป่าได้ปะ
ไม่ได้ เฮ้ยดาบ เอ้ยอ่ะอ่ะ
แล้วมึงเอา <laughs> ชี้ไอ้คาลิเบอร์ติดหิน
มาทั้งอันเลยบ่ แม่งเอ้ยหนีทัน
ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอก <laughs> ตู้มกลายเป็นโกโก้คัน
เอ้ยเก่งจริงมาให้กูตีดิอุ้ย
อืม <laughs>
<laughs>
อะไรอะไรหลบได้วะดู
อ้าวโดน
แม่งค้างพอดีอุ๊ยอุ๊ยเอาแล้วทำไมมันฆ่ากันเองอ่ะ
อย่าไปเสือกมันเลยรู้แค่ว่าต้องฆ่าพวกมันให้หมด เคปะเคสัตว์อะ
ครับครับ เอาแล้วมันหายไปหมดแล้วอุ๊ยอุ๊ยมันโผล่มาอีกแล้ว อุ๊ยจะอ่าว
แล้วทำไมกูล่ะเพื่อน
<laughs> มันมีเวทอะไรที่แบบไม่โดนเพื่อนบ้างวะ
ไม่มีนะเกมนี้
แล้วทำไมทำไมมันหันมาตีกูอีกแล้วเนี่ย พอแล้วเพื่อนมันตายแล้ว
โอเคกูเล็งมัน
หรอ
ใช่เลย
<laughs> เห็นหันหน้าตามด้วยนะ
<laughs> เกมรักเพื่อนเกมเพี้ย
เหี้ย
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
ตกใจ
อ้าวเอ้ยโอ้ยเกือบฆ่ามัน
Nerdcast the rock
อ้าว
<laughs>
ตีเฉยฮะ อืม
โอ้หนักกว่ากูอีกมึงอะ เล่นของแรงเลยบอก
Ah, Helde,
กัปตันบยอน
Björn, Moody Carl.
ประจวน
Vi spetsar
ประจวน
บยอน
คนเหี้ยอะไรชื่อประจวน
เฮ้ย สู้ดิเพื่อน อ้าวแล้วฆ่าเพื่อนทำไมสิไอสัตว์
อ้าว อาจจะอ้าว
สายฟ้าไปสายฟ้าเดี๋ยวกูแชร์
จืดเฮ้ยอย่าบังดิพวกนั้นน่ะ ดูดูมันวิ่งบังดูมันวิ่งบัง
พวกโง่เอ้ย
อืมโอ้ยเลื่อนรถอย่างมหาศาล
มันจะหนีไปไหนวะน่ะ
ไม่หรอกมันหาทางตบอยู่เว้ย โอเคตายแล้ว
สุดยอดเลยเพื่อน
อ๋อแล้วไอ้นี่ผู้รอดชีวิต ฉันพลาดอะไรหรือเปล่าใช่ใช่นายพลาดไปแล้วนาย
ฉัน no กัปตันกัปตันตายแล้ว มาถาม
เฮ้ย มีอะไรจะบอกไว้กัปตันมึงอะตายด้วยมือกูไงปะ
โอ้ย เฮ้ยนักธนู อ่ะเอา
เอาแล้วเอาแล้วมันเดินไปเลย
แล้วตัวกูว่าค้างอยู่เนี่ย
เฮ้ยยังยังชาร์จอยู่ ยังชาร์จอยู่
กูกูเท่ปะกูโคตรเท่เลย
แล้วมึงก็ไม่ปล่อยมือ
ไงแล้วหนังสือก็ปิดที่ฉากกู
อ่ะ เอาจบ chapter หนึ่งแล้ว
And so our young and bold wizard set forth on
ไว สัตว์
เราจะเล่น
their quest.
เดี๋ยว
นี่อัด
Guiding them through the perils of the world was the
ตัดตัด part ไปก่อนดีกว่า
เออ
dashingly
นี่
เออเอาเป็น
handsome
มันก็
part part ไป
สิบเจ็ดนาทีแล้วโอ
Vlad,
เคเล่น part ละ chapter แล้วกัน
who is by no means a vampire.
อ่า
โอเคครับงั้น เดี๋ยวเจอกัน part หน้าครับเพื่อนๆครับ
As they approached Fornstucker Forest, it
ครับ บ๊ายบา
bye นะ
became clear.
ย ทำไมต้องลากเสียง